สมุทรสาครยกมือขึ้น พอวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า นี้วัดเทพนรรัตน์เขาจะจัดงานกฐินสามัคคีใหญ่สุดๆของปี บอกเลยว่าครบทั้งบุญทั้งบันเทิงเลยนะครับ มาร่วมทำบุญงานกฐินสามัคคีได้อิ่มบุญอิ่มใจแถมยังได้อิ่มท้องด้วยนะ รวมถึงมาโซนของกินบอกเลยว่าจัดเต็ม ต้องลองกันเลยครับกับเกาลัดเฮียโอหอมมันสุดหรือจะเป็นกะละแมเพชรบุรีหวานนุ่มละมุน ยังไม่พอยังมีข้าวจี่อินเตอร์บาร์บีคิวไม้ละ สิบ บาท แล้วก็หอยย่างเจ้าเด็ดเพียบหรือใครสายมันก็มีเครื่องเล่นครบเลยครับทั้งชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนยิงเป้าตักปลาเด็กๆไปได้ผู้ใหญ่ก็เพลินส่วนสายบันเทิงก็ห้ามพลาดนะครับศิลปินจัดแน่นทุกวันเลย สิบสี่ ตุลาคมกิมกอยไทดอลมิวสิกและไลอัลการบัณฑิต สิบห้า ตุลาคมสุชาติสมบัติเจริญจอยบียอนกุหลาบร้อยรัศมี สิบหก ตุลาคมโชคโชคมงคลยูกิไหทองคำไผ่พงศธรและซุปเปอร์วาเลนไทน์ สิบเจ็ด ตุลาคมปวลีพรพิมลวงพัทลุงดอกแคทบลาย วงมหาหิงบิวกัลยาณีและวันรีม และ สิบแปด ตุลาคมปิดท้ายด้วยหมอลำหนึ่งเพชรเมืองชัย งานนี้ครบครับทั้งบุญทั้งมันทั้งอิ่มครบจบที่เดียวฟังพิกัดกันเลยครับที่งานกฐินสามัคคีวัดเทพนรรัตน์แต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้แล้วเจอกันนะครับทุกคน